กรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมแถลงข่าวการประชุมวิชาการด้านน้ำบาดาลแห่งชาติครั้งที่หนึ่งและแอปพลิเคชัน Badan for Thai วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายเถลิงศักดิ์เพชรสุวรรณ รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โฆษกประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในการแถลงข่าว ภารกิจด้านน้ำในแผ่นดิน ร่วมกับนายยงยุทธนาควิโรจน์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โฆษกกรมทรัพยากรน้ำบาดาล และนายธีรชุนบุญสิทธิ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ ณ ห้องแถลงข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นหนึ่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ประเทศไทยเนี่ยก็ในเมื่อถึงฤดูแล้งแล้วจะต้องหาน้ำมาสนับสนุนน้ำบาดาลก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำทางการเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์ภัยแล้งได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าการใช้น้ำบาดาลเนี่ยก็ต้องใช้อย่างถูกต้องใช้อย่างถูกหลักวิชาการนะครับ เพื่อที่เราจะมีน้ำใช้ได้ตลอดไป ในการประชุมวิชาการนี้ก็จะมีการแลกเปลี่ยนการพูดคุยข้อเสนอต่างๆ และแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือความยั่งยืนของการใช้น้ำบาดาลในอนาคตของประเทศไทยนะครับ รวมทั้งมีการพูดคุยถึงเรื่องแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่เราดำเนินการตอนนี้ก็มาอัปเดตกันตรงนั้นว่าเราควรจะมีเพิ่มเติมทางวิชาการอะไรเข้าไปในนั้นอีกหรือเปล่า จริงๆเทคโนโลยีน้ำบาดาลเนี่ยประเทศไทยยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะนะครับ เรามีน้ำปริมาณเยอะแต่การใช้ประโยชน์เนี่ยไม่ได้มากพอ ทั้งนี้ทั้งนั้นศักยภาพทางด้านนี้เรายังมีเยอะสามารถพัฒนาได้อีกมากเลยครับในเรื่องนี้
ทั้งนี้นายยงยุทธนาควิโรจน์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้แถลงข่าวการจัดประชุมวิชาการด้านน้ำบาดาลแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพ เพื่อเป็นเวทีสำหรับบุคลากรกรมทรัพยากรน้ำบาดาล นักวิชาการด้านน้ำบาดาล และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการนำเสนอผลงานทางวิชาการ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ถ่ายทอดผลงานวิจัย นวัตกรรม โครงการ รวมไปถึงการเสริมสร้างศักยภาพและองค์ความรู้ทางวิชาการ ให้แก่บุคลากรกรมทรัพยากรน้ำบาดาล นักวิชาการด้านน้ำบาดาล และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทำให้การพัฒนาระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลของประเทศไทย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด
เอาความรู้เรื่องน้ำบาดาลการระเบียบกฎหมายการอนุญาตเจาะอนุญาตใช้มาอยู่ในแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่าบาดาลโฟไทยนะครับน้ำบาดาลซึ่งเป็นเวอร์ชันที่สอง ซึ่งมีค่อนข้างมีความสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะให้เจ้าที่สาธิตการใช้แล้วก็ให้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ
ส่วนแอปพลิเคชัน Badan for Thai เข้าถึงข้อมูลน้ำบาดาลง่ายเพียงปลายนิ้ว เป็นแอปพลิเคชันที่ให้บริการข้อมูลด้านน้ำบาดาลที่มีการแสดงผลข้อมูลเป็นปัจจุบันเข้าใจง่ายและทันสมัยสำหรับบริการประชาชนและผู้ใช้ข้อมูลด้านน้ำบาดาลเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์จากน้ำบาดาลอย่างคุ้มค่าสมดุลและยั่งยืนโดยมีการพัฒนาเชื่อมโยงข้อมูลจากฐานข้อมูลสารสนเทศทรัพยากรน้ำบาดาลสมาร์ทพสุธาราซึ่งประกอบด้วยฐานข้อมูลตำแหน่งบ่อน้ำบาดาลที่ใช้งานได้และอุดกลบแล้วนอกจากนี้ยังมีฐานข้อมูลตำแหน่งของแต่ละโครงการซึ่งมีการอัปเดตข้อมูลเป็นรายวันทำให้ข้อมูลที่เผยแพร่แก่ประชาชนผู้ใช้งานมีความครบถ้วนและเป็นปัจจุบันมากที่สุด